สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็มาพร้อมกับข้อมูลตัวละครใหม่ที่กำลังจะทำการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ Global ในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่มากันแบบเหนือความคาดหมายเหมือนกันนะครับ เพราะที่ผมคาดการเอาไว้เนี่ยคิดว่าเบอร์เจสน่าจะมาก่อนเนาะแต่ผลปรากฏว่าเบอร์เจสยังไม่เข้านะครับผมก็คิดว่าเบอร์เจสเนี่ยหลายๆคนน่าจะไม่ค่อยนิยมใช้เนาะก็เลยมีการลัดคิวตัวละครกันนิดหน่อยนะครับ และตอนนี้นะครับทางหน้าแฟนเพจเกม Epic Treasure เนี่ยก็ได้ทำการยืนยันแล้วนะครับว่าตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาให้ทุกคนไปหากันใช้งานในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็คือตัวละคร Luffy New World นั่นเองครับผม โอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับ ที่ผมจะทำรีวิวเกี่ยวกับข้อมูลแล้วก็ skill การใช้งานของตัวละครต่างๆนะครับ ซึ่งตัวละครตัวแรกที่ผมจะทำการรีวิวเนี่ยก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากตัวละคร Luffy New World นั่นเองนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ Luffy New World กันเลยนะครับว่ามันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับทางตัวเกมเนี่ยก็ได้ทำการอัปเดตไฟล์ตัวละคร Luffy New World นะครับเข้ามาในสมุดภาพภายในเกมในเซิร์ฟเวอร์ Global เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งตัวละคร Luffy New World นะครับก็เป็นตัวละครสังกัด Intelligence นะครับหรือว่าสายสีม่วงนั่นเองนะครับผม ก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ แล้วก็สามารถเอามาใช้ทดแทนตัว meta อย่าง S มัดอัคคีได้ทันทีเลยนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวละคร Luffy New World เนี่ยมันก็มีข้อเสียใหญ่ๆอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือความยากในการปั้นตัวละครมาใช้งานนั่นเองนะครับผม นอกจากที่เราเนี่ยจะต้องไปมาลุ้นสุ่มวัดดวงในการหา Luffy New World แล้วนะครับ หลังจากได้ Luffy New World มาเนี่ยเราก็ยังต้องทำการหาวัตถุดิบมาทำการอัปเกรดดาวเพื่อเอามาใช้งานจริงอีกนะครับผม ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ตัวละครสังกัด Intelligence แล้วก็สังกัดไซโคเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างปั้นยากกว่าตัวละครอื่นๆเนาะเนื่องจากว่าการ์ดวัตถุดิบต่างๆ ที่เราจะหามาอัปเกรดดาวเนี่ยมันค่อนข้างหายากกว่า 4 สังกัดที่เหลือนะครับ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของลูฟี่ New World ในระดับ 10 ดาวกันแบบคร่าวๆเลยละกันนะครับ มาดูกันที่ skill ที่ 1 นะครับผมก็มีชื่อว่าเกียร์ 4 คองกันนะครับผม สำหรับ skill ที่ 1 นะครับก็จะเป็นท่า ulti หรือท่าไม้ตายของตัวละครลูฟี่ New World เนาะ ซึ่งหลังจากที่ใช้งานนะครับลูฟี่ New World เนี่ยจะทำการโจมตีศัตรูด้านหน้านะครับด้วย damage 200% ของพลังโจมตีนะครับผมพร้อมกับเพิ่มพลังโจมตี 40% อัตรา critical 30% แล้วก็จะทำการฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองอีก 200% ของพลังโจมตีนะครับผมเป็นระยะเวลา 3 turn นะซึ่งเป็นอะไรที่ดีและค่อนข้างโกงมากๆนะครับเพิ่มทั้งพลังโจมตีเพิ่มทั้งอัตราในการตีติด critical แถมยัง heal ตัวเองได้ด้วยนะครับผมและทุกครั้งนะครับที่ลูฟี่ New World ใช้ skill นี้นะครับจะทำ damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะ Death Mark หรือว่าสถานะที่มันเป็นรูปหัวกะโหลกเนี่ยแรงขึ้นอีก 100% นะครับผมคือเป็นตัวที่แบบตีก็แรงนะครับมี buff เพิ่ม damage มี buff เพิ่ม cri ด้วยไฮไลท์สำคัญเลยสามารถ heal ตัวเองได้อีกเนี่ยแหละนะครับผมก็เลยทำให้ลูฟี่ New World เนี่ยค่อนข้างโกงมากๆนะครับ โอเคต่อไปไปดูกันที่ skill ที่2นะครับชื่อว่า Challenge Tree นะครับผมก็สำหรับ skill นี้นะครับเมื่อลูฟี่ New World นะครับผมเข้าสู่การต่อสู้นะครับลูฟี่ New World เนี่ยจะทำการติดสัญลักษณ์ Death Mark นะครับผมก็เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปหัวกะโหลกนะครับจะทำการทำสัญลักษณ์รูปหัวกะโหลกใส่ศัตรูแถวหน้านะครับศัตรูแถวหน้าก็คือตัวละครที่อยู่หน้าสุด2ตัวนั่นเองนะครับผมและศัตรูที่มีสัญลักษณ์รูปหัวกะโหลกเนี่ยจะโดนลูฟี่ New World นะครับโจมตีแบบปกตินะครับแรงขึ้นอีก 150% นะครับและทุกครั้งนะครับที่ลูฟี่ New World เนี่ยมีการใช้งาน skill นะครับจะโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะ Death Mark แรงขึ้นอีก 100% นะครับผมก็คือ ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับที่โดนลูฟี่เนี่ยติดสถานะหัวกะโหลกเนี่ยจะโดนลูฟี่ตีแรงมากๆนะครับผมคือปกติมันก็ตีแรงอยู่แล้วนะครับจาก buff เพิ่ม damage เนาะพอติดสถานะหัวกะโหลกก็ยิ่งโดนโจมตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ โอเคต่อไปเราไปดูกันที่สถานะหรือว่า skill ที่3เนาะ skill ที่3นะครับเป็น skill ติดตัวนะครับก็คือลูฟี่ New World เนี่ยจะได้รับพลังชีวิตเพิ่มมา 40% นะครับผมได้รับพลังโจมตีเพิ่มมา 35% แล้วก็ได้อัตราต้านสถานะผิดปกติทุกชนิดอีก 35% นะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ โกงสุดๆนะครับเลือดก็เยอะตีก็แรงนะครับต้านทานสถานะผิดปกติอีก 35% เลยนะครับผมถ้าเราสุ่มหาพวกหินรูนนะครับ option เพิ่มต้านทานสถานะผิดปกติเนี่ยก็จะบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับทำให้ลูฟี่เนี่ยคือตีแรงตายยากแถมติดสถานะยากขึ้นด้วยนะครับเป็นอะไรที่โกงสุดๆเลยนะครับผม โอเค ต่อไปเราไปดูกันที่สกิลที่ 4 นะครับ ชื่อว่าฮาคิฮาโอโชคุนะครับผม ก็สำหรับความสามารถในสกิลนี้นะครับผม เมื่อลูฟี่ New World นะครับ ได้รับการโจมตีแบบปกติ การโจมตีแบบปกติก็คือตีธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้สกิล ulti อะไรพวกนี้เนาะ เมื่อลูฟี่นะครับ New World ได้รับการโจมตีแบบปกติเนี่ยลูฟี่ New World จะทำการ counter attack นะครับ หรือว่าทำการโจมตีสวนกลับทันทีนะครับ แต่ว่าการโจมตีสวนกลับเนี่ยจะโจมตีสวนกลับแค่ศัตรูแถวหน้าเท่านั้นนะครับผม ไม่เหมือนกับตัวละครเอสมัตอาคีนะครับ ที่เวลา Counter Attack หรือโจมตีสวนกลับเนี่ยจะโจมตีใส่เฉพาะตัวละครที่โจมตี S เข้ามาเท่านั้นเนาะ นั่นหมายความว่าถ้าลูฟี่ New World นะครับ Counter Attack ใส่ศัตรูที่ มีตัวละครอยู่ 2 แถวหน้าเนี่ยลูฟี่ก็จะเคาน์เตอร์ที 2 ตัวละครเลยนะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าศัตรูแถวหน้า 2 ตัวเนี่ยตายหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือศัตรูแถวหลัง 4 ตัวเนาะ ก็เท่ากับว่าลูฟี่จะโจมตีศัตรูแถวหลังทีเดียว 4 ตัวเลยนะครับผมก็เป็นอะไรที่โหดมากๆนะครับ พูดง่ายๆเลยนะครับ ถ้าศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ย2ตัวละครด้านหน้าหรือว่าตัวแท้ง2ตัวเนี่ยไม่ถึกพอเนี่ยตายไวนะครับ ตัวละคร 4 ตัวด้านหลังเนี่ยก็พร้อมที่จะตายตาม 2 ตัวหน้าไปในระยะเวลาอันรวดเร็วเลยนะครับ เพราะว่าลูฟี่จะ counter attack ทีละ 4 เป้าหมายเลยนะครับผม เป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับสำหรับตัวละครลูฟี่ New World นะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เราก็พอจะทราบความสามารถต่างๆของลูฟี่ New World กันไปแบบคร่าวๆแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูการใช้งานกันจริงๆนะครับว่าหลังจากที่เราอัปเกรดไปแล้วเนี่ยเราจะใช้งานได้ประมาณไหนเนาะ ซึ่งตัวละครที่ผมจะเอามาทดสอบให้ทุกคนดูกันเนี่ยก็จะเป็นตัวละครลูฟี่ New World ในระดับ 3 ดาวปีกนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวละครที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราสลับไปเซิร์ฟเวอร์เวียดนามกันสักครู่นะครับ มาแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในตัวละครเซิร์ฟเวอร์เวียดนามแล้วนะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเนี่ยผมก็ไม่มีหรอกนะครับผมลูฟี่ New World เนี่ยเพราะว่าเอาไปให้มีฮอกจับกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลูฟี่ New World ที่ผมจะเอามารีวิวในที่นี้เนี่ยก็จะได้มาจากการยืมตัวละครมาใช้งานในระบบฟังก์ชันเส้นทางมรณะนะ ฟังก์ชันเส้นทางมรณะเนี่ยผมตั้งชื่อขึ้นมาเองนะครับผม ซึ่งมันเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในเกาะชาบอนดี้นะครับ เพียงแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยมันยังไม่อัปเดตเข้ามาเนาะ ก็คือฟังก์ชันที่ 2 อันนี้นะครับ สำหรับในฟังก์ชันนี้นะครับมันมีโอกาสนะครับที่เราเนี่ยจะสามารถเลือกตัวละครมาใช้งานได้ 1 ตัวนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เลือกตัวละครลูฟี่ New World มาแล้วนะครับ อ้าว ต้องขออภัยด้วยนะครับลูฟี่ New World ที่เราจะมารีวิวเนี่ยไม่ใช่ตัวละครระดับ 3 ดาวปีกเนาะ แต่เป็นตัวละครระดับ 2 ดาวปีกนะครับ ผมจำผิดต้องขออภัยเนาะ สำหรับตัวละครลูฟี่ New World 2 ดาวปีกนะครับ มันจะใช้งานได้ดีมากน้อยขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเลือกโจมตีบอสก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดตัวละครลูฟี่ New World เป็นตำแหน่งแรกเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครลูฟี่ New World เนี่ยเวลามาโดนโจมตีมันจะ counter attack ได้เนาะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะโจมตีบ่อยเนี่ยก็คือเราต้องจับมันไปอยู่ในตำแหน่งหน้าสุดนั่นเองนะครับผม แล้วผมก็จะจัดตัวละครอื่นๆผสมไปด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวตัวละครลูฟี่เรามันจะตายไวเกินไปนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับ เห็นไหมพอเริ่มต้นเข้ามาฉากต่อสู้นะครับ สังเกตไหมครับว่า ศัตรูเนี่ยจะถูกติดสถานะหัวกะโหลกนะครับ ถ้าตัวละครศัตรูเนี่ยมีครบ 6 ตัวเนี่ยสัญลักษณ์หัวกะโหลกจะถูกติดแค่ 2 ตัวด้านหน้าเนาะแต่ทีนี้เนี่ยตัวละคร 2 ตัวด้านหน้าเนี่ยมันตายไปแล้วนะครับ เท่ากับว่าตัวละครที่อยู่ด้านหลังทั้ง 4 ตัวเนี่ยเมื่อเริ่มเข้าสู่ฉากต่อสู้เนี่ยก็จะถูกติดสถานะหัวกะโหลกทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ โอเคนะครับ skill การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับผมเมื่อศัตรูนะครับโดนติดสถานะหัวกะโหลกเนี่ยก็จะโดนลูฟี่ New World โจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่เห็นไหมโจมตีกันแบบหลักแสนเลยนะครับ เป็นอะไรที่รุนแรงมากๆนะ เมื่อกี้มองไม่ทันหลักแสนหรือหลักล้านนะครับผม นี่น่าจะหลักล้านมั้งเมื่อกี้ตัวเลขแดงๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการโจมตีแบบคร่าวๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผม อันนี้เดี๋ยวขอเลือก buff หน่อยนะครับ ก็เลือกไปมั่วๆแล้วกันอ่านไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวเราจะโอ้โห น่าจะสู้ได้นะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับลูฟี่ New World เป็นตัวแท้งเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวอะไรมาเพิ่มดีนะครับผม นี่แบบนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราสังเกตที่ตัวละครลูฟี่นะครับ เห็นไหมเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ จะติดสัญลักษณ์หัวกะโหลกใส่ตัวละครด้านหน้าเนาะ ตอนนี้ตัวละคร 2 ตัวด้านหน้ามันยังไม่ตาย มันก็เลยโดนสถานะหัวกะโหลก 2 ตัวนะครับ แล้วดูนะครับ เห็นไหมเวลาลูฟี่นะครับทำการโจมตีเนี่ย มันก็จะโจมตีแบบ1เขาเรียกว่าไงโจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ถ้าด้านหน้ามี 2 ตัวก็โจมตี 2 ตัว ถ้าด้านหน้ามี 4 ตัวก็โจมตี 4 ตัวนะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ แล้วลองสังเกตดูนะครับ อันนี้เป็นท่าไม้ตายเนาะตูม เห็นไหมครับผม หลังจากที่ใช้ท่าไม้ตายเนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองนะครับ 40% เพิ่มอัตรา critical 30% แล้วก็จะ heal ตัวเองอีกเป็นจำนวน 3 turn นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราสังเกตนะครับ เวลาลูฟี่โดนโจมตีนะครับ ก็จะทำการโจมตีสวนกลับนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมบุ๊กโจมตีมาลูฟี่ต่อยคืนนะครับ ถ้าสมมุติว่าโซโลนะครับผมมันอยู่ด้านหน้า เหมือนกันกับบุ๊กเนี่ยลูฟี่ก็จะทำการโจมตีทั้งโซโลแล้วก็บุ๊กเลยนะครับผม เห็นไหมเห็นสัญลักษณ์รูป เครื่องหมายบวกสีเขียวๆรอบตัวลูฟี่ไหมครับ ก็เป็นสถานะฟื้นฟูเลือดนั่นเองนะครับผม นะครับผม ลูฟี่เราติด stun นะครับ แตกนะครับผม <laughs> เก่งแค่ไหนนะครับ โดน debuff ก็สู้ไม่ไหวนะครับผม ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับว่าตัวละครมันเก่งจริง แต่ข้อเสียของมันเลยก็คือ เวลามันโดนสถานะ debuff เนี่ย มันก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันก็เป็นตัวละครที่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูใหม่นะครับ นี่นะครับ เริ่มต้นมาเห็นไหมบุ๊กโดนติดสถานะหัวกะโหลกนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ นี่นะครับ ลูฟี่ต่อยไป ค่อยๆต่อยไปนะครับผม เดี๋ยวพอตัวละครอื่นมาโจมตีลูฟี่เนี่ย ลูฟี่ก็จะได้ counter attack อีกนะครับ โอ้โห ผมเห็นตัวละครบุ๊กแล้วผมชอบมากๆนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์เวียดนามเนี่ย ผมก็ปั้นบุ๊กเป็นหลักเลยนะครับผม สถานะเลือดไหลของบุ๊กเนี่ยแรงมากๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่ที่ลูฟี่กันต่อเนาะ เดี๋ยวมันจะผิดประเด็นนะครับผม โอ้ เห็นไหมครับ ลูฟี่ New World เราใช้ ulti ไปแล้วก็เด้งเลือดนะครับ เห็นไหมครับผม นี่โดนติดสถานะจนตายนะครับ นี่นะครับ หลังจากบุ๊กตายเนี่ย สังเกตไหมว่าโซโลจะไม่ถูกติดสถานะ Death Mark นะครับ หรือว่าสถานะรูปหัวกะโหลกเนาะ เพราะสถานะรูปหัวกะโหลกมันจะติดให้เฉพาะตอนเริ่มต้นเกมเท่านั้นนะครับผม โอ้ สู้แทบไม่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> เกมนี้เนี่ยต่อให้ตัวละครเก่งแค่ไหนเนี่ย ผมแนะนำว่ามันก็ไม่สามารถสู้สาย CC ได้นะครับผม ถ้าโดน stun โดนแช่แข็ง โดนแช่หินเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปสู้กับซาโบนะครับ ดูซิว่าจะรับมือซาโบได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห ซาโบระดับ 4 ดาวปีกนะครับ เลเวล 310 โอ้โห แค่เห็นก็ท้อแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็มีหนวดขาวเนาะ ผมว่าเรามาสู้หนวดขาวดีกว่านะครับ โอเคนะครับ สังเกตที่ลูฟี่นะครับ เมื่อเข้าสู่ฉากต่อสู้เห็นไหม ติดสถานะหัวกะโหลกนะครับผมให้ศัตรูแถวหน้าเนาะ เวลาโดนโจมตีก็สามารถ counter attack กลับมาได้นะครับ นี่เห็นไหม โดนกราฟตีนะครับผม <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานจริงของตัวละครลูฟี่ New World เนาะ ถ้าถามผมว่ามันเก่งไหม <coughs> ถ้าถามผมว่าตัวละครลูฟี่ New World เนี่ยมันเก่งไหมนะครับ ถ้าเอาในเซิร์ฟเวอร์ global นะครับที่จะอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งและโกงมากๆนะครับผม แต่ถ้าเอาไปเทียบในเซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะครับเขามีตัวละครอื่นๆเข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครลูฟี่ New World ก็จะถูกลดบทบาทลงไปนะครับ แต่ถ้าเป็นในเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าพอจะสามารถหามาใช้งานได้เนี่ยก็ลองหามาปั้นใช้งานได้เลยนะครับ เอามาใช้แทนตำแหน่ง S ได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ใช้ ulti ไปอย่างแรงเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเวลาโดนตีมันก็ทำการโจมตีเคาน์เตอร์สวนกลับไปนะครับผม ถ้าเอาไป combo คู่กับซันจิกับอุซบเนี่ยก็ยิ่งรุนแรงเลยนะครับซันจิก็เผาอุซบก็ติดพิษนะครับลูฟี่ก็ต่อยแบบไม่สนอะไรนะครับผม <laughs> โอเคนะครับการใช้งานจริงของลูฟี่ New World ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับความสามารถของตัวละครลูฟี่ New World ซึ่งถ้าถามผมเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าสามารถหามาใช้งานได้ก็เอามาแทนตำแหน่ง S ได้เลยเพราะว่าเป็นตัวละครที่เคาน์เตอร์โหดมากๆนะครับแต่ถ้ายังไม่สามารถหามาใช้งานได้หรือว่าได้มาแล้วแต่ปั้นต่อไม่ได้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้ S แทนไปก่อนก็ได้นะครับผมตัวละครถึงมันจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าอัพดาวเพิ่มไม่ได้มันก็สู้ตัวละครที่ดาวเยอะไม่ได้อยู่ดีนะครับ สำหรับข้อมูลต่างๆที่ผมได้รีวิวไปเนี่ยถ้าหากมันมีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ